ใหญ่ ใหญ่ โอ้โห เพื่อน โคตรใหญ่เลย อย่ามุด อย่ามุด ดึงขึ้นมา อย่ามุด หญ้าทั้งนั้นเลย หญ้าทั้งนั้นเลย โอ้โห ใหญ่ โอ้ อย่าหลุดนะ โอ้โห หญ้ารกครับเพื่อนๆ ว้าว โอ้โห ใหญ่ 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 ลากออกมา โอ้ย โทฟี่ปะเนี่ย โอ้ย ลากเข้าป่าครับเพื่อนๆ ว้า เพื่อนๆ โคตรใหญ่เลย โอ้ย ติดครับ เพื่อน เดี๋ยวก่อนนะ ติดปลาอยู่ โอ้ย เพื่อนๆ โคตรใหญ่เลย ต้องช้อนหางครับ เรียบร้อยครับเพื่อนๆชะโดดำ โอ้โห10ปะเนี่ยเพื่อน เดี๋ยวครับเพื่อนๆโอ้ย โอ้ยเพื่อนดู โอ้โห ตัวนี้ ผมว่าน่าจะมี10เลย พักแป๊บนึงครับเหนื่อย เพื่อนๆในที่สุดผมก็ตามหาจนเจอ เพื่อนๆดู ชะโดดำครับ โอ้โหเพื่อนดูฝ่ามือผม ไซส์นี้น่าจะ9-10แน่นอน ผม confirm เลยว่าใหญ่มาก โอ้ย เหนื่อยครับเขี้ยวกุดตัวเล็กนะครับ เกือบเอาไม่ได้นะครับเพราะว่าหมายรกมากเลยนะเพื่อนๆดูสิ โอ้โห ตัวนี้ เหนื่อยครับน่าจะเป็น trophy ใหญ่ที่สุดในชีวิตผมเลยนะตัวนี้นะ กับปลาป่าตัวใหญ่ที่สุดในชีวิตนะครับตัวนี้ดูขารองเท้าเบอร์43ครับเพื่อนๆดู โอ้โห ตัวนี้ เขี้ยวกุดสีแดงครับ ไม่ใช่สีแดงครับสีชมพู ตัวเล็กครับ ทะลุข้างนะครับ เรามาดูชะโดใหญ่ที่สุดในชีวิตของผมนะครับตัวนี้ เป็นชะโดป่าใหญ่ที่สุดแล้วอุ้ยมือ จับไม่ได้ครับมันใหญ่เกิน โอ้โห อย่าดิ้นนะลวกล่วงน้ำเลยนะ เนื้อดู ใหญ่มากชะโดดำครับตัวแรกในชีวิตเลย โอ้ยหนัก นี่ครับ โคตรใหญ่ ผลงานเขี้ยวกุดมังกรปราบชะโดครับตัวนี้ ดูเพื่อนๆดูความใหญ่โตของมัน ไดโนเสาร์แห่งสุพรรณบุรีครับ โอ้ย ใหญ่ ใหญ่มากเลย ขอถ่ายรูปแป๊บนึงเดี๋ยวปล่อยนะลูกนะ โอ้โห ใหญ่ครับ โอ้โหตัวนี้ มือสั่นเลยครับ ใหญ่ที่สุดใหญ่มาก ดีใจครับเพื่อนๆได้ตัวแรกในชีวิตที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยนะตามหามานานแล้ว เป็นปลาชะโดยักษ์สุพรรณบุรีนะครับตัวนี้เป็นแมงผู้เลยนะครับ เป็นชะโดดำแล้ว โอ้โห โคตรใหญ่เลย ใหญ่จริง ให้ตาเนี่ย แบบนี้ โอ้โห มันไม่ธรรมดาแล้วตัวนี้เพื่อนๆดู กับผลงานเขี้ยวกุดนะครับตัวเล็กนะ ตัวนี้เลย ลวดงอเดี๋ยวเราจับดัดใช้ใหม่ตัวเล็กแล้วเจอกันเร็วๆนี้ครับเขี้ยวกุดมังกรปราบชะโดไซส์เล็ก ตัวใหญ่ก็กัดนะปลาชะโดยักษ์ๆแบบนี้นะครับ รับรองว่าคุ้มค่าแน่นอนเพื่อนๆได้มานะฮะ ลองเอาไปใช้กันดูนะครับมาทดสอบให้ดูจริงๆเลยว่ามันใช้งานกับปลาชะโดเป็นยังไงนะครับ ชะโดใหญ่ๆยักษ์ๆแบบนี้ซุ่มอยู่ลากเขี้ยวกุดผ่านมาปั้งเรียบร้อยครับ อุปกรณ์ก็ต้องสำคัญนะต้องแข็งมากๆเลยนะครับสายก็ต้องเป็น PE 3ช็อคหน้า50นี่เกือบเอาไม่อยู่ครับเพื่อนๆตรงนี้รกมาก เดี๋ยวตัวนี้ผมจะปล่อยนะครับจะปล่อย เดี๋ยวเรามาปล่อยกันแล้วกัน โอ้โห โค้งคดอีกแล้ว เร็วๆนี้เจอกันนะครับเขี้ยวกุดแบบเล็กนะครับเพื่อนๆมาเทสให้ดูเลยกับปลาชะโดธรรมชาติ ตัวนี้10แน่นอนนะครับใหญ่มากนะครับ ไปลูกไปขอบคุณมากเลยโอ้โห เดี๋ยวก่อนนะเราค่อยไปแล้วลูกนะ จะปล่อยเขานะครับเพื่อนๆตัวนี้เป็นโทฟี่ของผมเลยนะครับเบ็ดเกี่ยวด้านขอบข้างๆตายังไม่โดนตานะถือว่าโชคดีมากเลย ขอบคุณมาก ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ในชีวิตเลย ขอบคุณมากเลยนะครับ โอ้โหไซส์นี้อยู่รอดมาได้ยังไงเนี่ย อย่าไปโดนใครเขาอีกนะปล่อยให้แล้วนะคืนชีวิตให้แล้ว ผู้แพ้ไม่จำเป็นต้องตายเสมอไป ไปเลยไปลูกไป ไปเป็นอิสระนะเจ้า คืนชีวิตให้ มันอยู่ตัวใหญ่เดี๋ยวรอบหน้ามาเจอกัน15 โลเลยนะ โอ้ย yes ดีใจมากเลยครับเพื่อนๆตัวนี้นะครับเขี้ยวกุดมังกรปราบชะโด